เจอกัน
เออน้องเล่นตัวอะไรวะ โอ้ซาเลียด้วยเราจะเป็นฝ่ายบุกฝ่ายบุกฝ่ายบุกอ่ะ อ่าก็ได้ก็ได้
ไอ้รับครับไปบุก
พี่เห็นแกน้องให้น้องเล่นซาเลียพี่ก็ต้องเล่นแอนนา
อยากเล่น เฮ้ยลืมเปลี่ยนตุ้งติ้ง
เอาแต่ซาเลียถ้าไม่มีแอนนา อยู่บนโลกนี้ไม่ได้อะ มันจะต้องเป็นแอนนาลูซิโอ มันจะได้แบบซาเลียมันจะได้แบบวิ่งไว เฮ้ย น้องว่าฟองหนึ่งฟองอะ มันใช้เวลา cooldown เท่าไหร่
8 วิ
เฮ้ย แล้วเกมมันจะเริ่มแล้วน้องกดฟองทำไมเนี่ยไอ้ตัวตายเห็นไหมเนี่ย
อะไรมันมีตั้งสองฟอง
มาติเซ ทำซีทอกซีเซ
ตื้อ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 
โอ้ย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  หิวหน่อย
อยู่แล้ว
ตาย
เอ้าไอ้เหี้ย sniper ยิงหัวกูเฮ้ย
จะนั่นไหน
ไอ้ยนมีทนายมันไม่บอกกูว่า
เฮ้ยกูจะตายแล้ว
มีสไนด์ด้วยเหรอ
เออดิ ไอ้เหี้ยโตเป็นคนโดนสไนยิงแล้วมันก็ไม่ไปบอกมันก็ไม่บอกแค่มีว่ามีสไนบอกว่ายูยูกูหน่อยยูกูหน่อย <laughs> เดินออกไปโดนยิงหัวตายเลยกู
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหิวให้หน่อย
อ๋อสไนด์อยู่บนหัวกู
อุ้ย เว้ยเอ้ย
ตายแล้ว
กูเปลี่ยนตัวดีกว่าถ้ามีทนายอย่างเงี้ย
อุ้ยสไนด์มันคม
ไม่คมขนาดนั้น
เสียงส้นสูงแม่งดังมากข้างบน
ยึดดิ
ไม่มีใครยืนเลยเหรอ พี่ไก่ออกมา มันชาวประมงระยะแล้ว จะตายหาแล้ว
ก็อะไรมาตายเนาะพี่รู้อยู่
สวย
แต่ถ้าน้องเปลี่ยนมาเล่นลิงให้พี่ได้นี่พี่จะขอบคุณมากเลย
อะไรนะ
น้องไปเล่นลิงให้พี่อะ แล้วก็เอา
เล่นลิงไม่เป็นอะดิ
มึงแค่กระโดดไปหา น้องได้ยินเสียงนายยงไหนน้องกระโดดไปหาน้องก็เอาตัวถูสไนเลย เอออย่าให้สไนมันได้เล่นแค่นี้ <laughs> ทำไงก็ได้ให้สไนมันแบบ ทำเหี้ยอะไรไม่ได้อะ เอาเมื่อกี้คือแบบปัญหาหลักอยู่ตรงสไนเลยกูยืนตรงไหนไม่ได้เลยเมื่อกี้กูยืนกูโดนยิงกูยืนกูโดนยิงเดี๋ยวเลย
มีโต้ทำเยี่ยมนะ
พี่อยากวัดสไน จะรับอย่ารับเยอะเกิน
อ่าเออเจ็บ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 
เฮ้ยทนายอยู่นู่น
อย่า
ไกล
ตายหมดแน่ตายหมดแน่
อ๋อ Why me
ไอ้โต้เมติปะ
ไม่มี
หน้าเรามีเมติโผล่หน้าไม้ใกล้กู
แทงมันตายโคตรโง่อะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันดักรอกูไอ้เหี้ยโคตรเจ๋ง วินโดว์เมเกอร์มันอะ อ๋อมันมีนั่นนี่หว่าสีแดง
ไอ้เหี้ย
ตาย
โคตรโกง
ตาย ตาย
โคตรโกงเดี๋ยวเก้เพื่อนกูได้เอพีเอลไปแมท
เฮ้ย เหี้ย
ตายหมด เฮ้ย
อูอีดอูอีด
มันไม่มีใครยิงไอ้กายเลยเหรอวะ
เหี้ยยืนโคตรฟรีอ่ะ
มุมกูแบบใครไม่คาดคิดอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย สองหัวกูเหรอเอ้าไอ้เหี้ย
นี่ไงสองหัวกู
กูยิงโดนมาสองนัดเลยนะเว้ยเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าแบบอันนายิงเข้าหัวแล้ว damage เบิ้ลได้นะมันตายแล้ว เริ่มเลย 60
มันทำมามงระยะแล้ว โอ้ยเจ็บเจ็บ
เอ้าโอ้โห
อืม
โอ้ย
ตายหากันหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่บนหัวไอ้สัส
น่ารำคาญมันอ่ะ
พี่นุ้ยยิงสู้มันดิ
เฮ้ยกูวิ่งติดเหี้ยโคตรโง่เลย ทำไมมันเหมือนมันไม่เห็นสีแดงตลอดเวลาเลยวะ
เอาไอ้เหี้ยโดนม่วงสี่ตัว <laughs> มีคิดกลัววะเออมีคิด
โหอยู่บนหัวเอามันดิ
เอ้ยน้องแชนติโดนเปล่า
ไม่โดนอ่ะกดอันตีผิด
เอ้าไอ้เหี้ยจบละ มาหาได้กันนะ เอาไอ้เหี้ยใช้ไวเซอร์ไม่บอกไม่รอนาโนกู
เอ้าเราใช้กันหมดเลย
ไม่เป็นไรเพื่อน กูเจ๋ง
ไม่เป็นไรมีนาโนพี่ ไว้รอบหน้า
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี้จังหวะกดอัน
โอ้ย
ไอ้
เอ้
ตีแม่ง
ไก่
ยแล้วอะไรพวกมึงกันเนี่ย
โดนกระแทกพอดี
แล้วไม่มีใครคิดเออเฮียรถกว่าจะเดินตะกี้รถแม่งไม่เดินเลยสัตว์
กูโดนกูโดนกูโดน
เฮ้ยมันเอาลิงมาว่ะ
เป็น ไม่ชอบมึงไป
เนื้อบนอีกแล้ว
เอาไอ้เหี้ยกูตายนึกว่าไม่ตายเออ กูโดนแปะนั่น
เฮียมันอยู่บนสุดอ่ะกูวาร์ปไปหามันกูก็ตายเนี่ย ทำไงกับมันดี
หืมเจ็บชิบหายกูจะไม่ไหวละเปลี่ยนตัวละ
ลิงไงน้องเอาลิงกระโดดใส่ อะไรมันแค่เลย
พี่กูเล่นไม่เป็นจริงนะ
เออแค่กระโดดใส่อะไรมันอย่างเดียวเลย
กดอะไรกระโดดวะชิปกด E
โอ้โห กูอยากเล่นสไนเลยว่ะไอ้สัตว์เป็นแม่
พี่ก็เล่นอยู่นี่
ไอ้เหี้ยสไนมันยิงโดนหัวกูได้ แต่กูยิงมันโดนสองนัดเนี่ยมันไม่ตายเนี่ยมันยิงโดนกูนัดเดียวกูตายอ่ะ ใครเลือดน้อยอย่าเล่นใครเลือดน้อยอย่าเล่นเดินถอยเดินเกรงกลัวเลย
โอ้โหตายหาเฮียกูตายใครเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยทนายยังบน
โอ้ยเฮียแม่งโคตรเจ๋ง
เออ ตายเฮียสไนแม่ง
อะไรมันไม่เก่งหรอกไอ้เหี้ยใครพูดวะไอ้สัตว์
<laughs> เฮียมันยืนยิงฟรีอยู่หลังรถเนี่ยฮัลโหล
ทนายมันไม่เก่งไอ้เหี้ย
โอ้โห
มึงก็แค่เล่นลิงกระโดดใส่มันแค่นั้นเอง
ใครแม่งพูดว่าสไนมันก็ไม่เก่งหรอก
แต่ว่ารอก่อน
เอายัง
นั่นน้องเห็นข้างบนปะทนายอะโดดขึ้นไป
เห็น หนึ่งสองสาม
โอ้ย
โดดไปถึงตก
หวย
ชิบหายแล้ว
<laughs> กูบอกแล้วไอ้เหี้ยกู เหี้ยกูทำอะไรอ่ะ พี่ขโมย
แล้วก็แค่โดดใส่อะไรเองน้องมันยากไหนวะ
เหี้ยเหี้ยสักอย่างกับสไนวันนี้
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันก็แค่
ไอ้เหี้ยไม่มีใครทำสไนมันได้เลย
เล็งที่มันสูงๆแล้วกดตัวชิปทีเดียวให้มันโดดไปถึงเนี่ย มันไม่ได้ยากขนาดนั้นไหมน้อง ไอ้เหี้ย โดดตกกูเลยเชื่อ
เอามามาเอาใหม่ เอาใหม่อะไรมา
กูกำลังจะกด กูกำลังจะกดนาโนให้เลยไอ้เหี้ยแม่งกูไม่กดเลยเมื่อกี้
เฮียเปลี่ยนตัวแล้วกู
ไอ้ต้าแม่งกระจอกที่
เห็นป่ะน้องเห็นอะไรเปล่า
ไอ้เหี้ยสไนมันยิงฟรี
ว่า โดดขึ้นไปหามันดิ
ตัวไหนดี
โอ้ยโดดไม่ถึงว่ะ
ไม่หายแล้ว
สอรี่
ตาย
ไอ้เหี้ยเยอะมาก
สไนมันตายแล้ว โอเคสไนมันกำลังเกิด
เชี่ย
เตรียมเอามันเตรียมเอามัน
ออกนี้ออกนี้ออกนี้ชัวร์ออกนี้ชัวร์
ไม่ถึง กูขอโทษที่กูทำเป็นแทงที่ดีให้ไม่ได้เออ
มันเปลี่ยนแล้วอ่ะ
Reaper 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 แทงมันหลับไม่ต้องยิงแทงมัน ปล่อยไปโง่ แทงมาแล้วแทงมันมาแล้วแทงมันมาแล้วไอ้แทงมันเดินเดินโง่แทงมันเดินโง่ ปลาห้ามอยู่ใส่ โง่ตายตาย
ไอ้ยี่นี่แปลงเป็นแอนนา
ไอเลนงงๆก็ได้แล้วนี่
ไอ้เหี้ยกว่าแสดงมันจะตายไอ้สัส
ปิดไฟดิ
มันเปลี่ยนเป็นริปเปอร์
เอาเป็น Reaper มันแพ้เลยเฮีย
เออ ไม่โง่เลยไอ้เฮีย
อะไร อะไรก็ดีอยู่แล้วเดี๋ยว Reaper เฉย
ไอ้เหี้ยเจอตัวเหี้ยนี่ไปสัตว์ร้อง
เป็นไงล่ะ
เหี้ยโคตรเหี้ย
เป็นไงล่ะมุมกูไอ้
ไม่หันมาเลย
ไม่มีใคร
เหี้ย
เหี้ย
สนใจเลยสัตว์
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไม่ตายด้วยสัตว์คิดจะตาย
เป็นไงล่ะเจอมุมกูไอ้เหี้ย